อัปเดตความเคลื่อนไหวน้องลิซ่ามา happy birthday ให้กับลูกสาวสุด love อย่าง Lily แล้วนะคะ ครบรอบ สี่ ขวบพอดิบพอดีค่ะ โดยเขียนแคปชั่นตรงนี้ว่าไวจังเลย สี่ ขวบแล้ว รักสุดสวยมากๆนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเห็นหนูนอนกลางพุงกลางบ้านเป็นประจำ แค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ ที่ได้เห็นหนู happy และก็คุณยายค่ะ อย่างคุณแม่จิตทิพย์เนาะก็เข้ามาสมทบ happy birthday ด้วยเช่นเดียวกัน โดยบอกว่าหลานยาย Lily สวยที่สุดในบ้าน ขอให้หนูมีความสุขสวยยิ่งยิ่งขึ้นไป โอ้เอ็นดูค่ะ ความ Lily ลูกสาวคนเดียวของบ้านนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่าสาวๆแบ็คพิงค่ะ จะเคลื่อนย้ายตัวเองออกจากเมลเบิร์นมาที่ซิดนีย์กันแล้ว เพราะว่ามี โอ พี ค่ะ พบเห็นพี่จีซูกับโรเซ่ที่ซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์แถมก็ยังบอกด้วยว่าโรเซ่เนี่ยมีการถ่าย vlog กลับไปด้วยนะคะแหมแบบนี้ต้องรอติดตามชมค่ะเผื่อเธอจะเอามาลงในช่อง YouTube ของเธอนะ และก็นอกจากนั้นค่ะ ก็มีคนพบเห็นพวกเธอนะคะที่เชสบูดไฮตี้เหลา เห็นว่าก็พี่จีซูกับโรเซ่ค่ะ ไปทาน hot pot ที่นั่นกันด้วย เรียกว่า landing ถึงซิดนีย์กันปุ๊บก็ออกทำกิจกรรมกันเลยทันที ส่วนน้องลิซ่าไม่แน่ใจนะคะว่าเอ๊ะเธอจะตามไปหาไปดูเจ้าตัวคล็อกก้าอยู่ด้วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือตอนนี้ยังไม่มี โอ พี พบเจอกันกับเธอนะคะ รวมถึงเจนนี่ก็ด้วยก็ยังไม่มีใครเจอด้วยเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะกำลังพักผ่อนกันอยู่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้พวกเธอจะมีการขึ้นเล่นคอนเสิร์ตที่ซิดนีย์ด้วยนะคะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆของสาวๆแบ็คพิงค์มาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า